สุดยอด เดี๋ยวต้องเลยก่อน
ตอนนี้กำลังเอาน้องปุญเรอนะครับ กินนมหมดไป1แก้วแล้วกำลังจะกินอีก
เธอไม่อิ่มแล้วลูก ถ้าอึดตอนนั้น
กระตุ้นน้ำนมคุณแม่ไปแล้วข้างละ10 นาที คุณแม่มีน้ำนมนิดหน่อย แต่น้องปุญไม่อิ่มแน่นอน ก็เลยต้องให้นมผสมด้วย เวลาดื่มนมผสมดื่มแบบเป็นแก้วนะครับ เหมือนคนโตเลย
เหมือนหมาเลย ไม่เหมือนคนโตสักหน่อย ใช่ปะ
น้องปุญจะแลบลิ้นออกมาเลียแผลบๆเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับ ให้น้องปุญเลยก่อน
อันนี้เขามีเครื่องดูด ฝุ่นดูดลมอะไร
คุณแม่ก็กำลังนั่งดูละครเรื่องเมียแต่งอยู่นะครับ น้องเบ้นกำลังขึ้นบันได ชมพู่อาริยา ขึ้นบันได
เลยยังลูกได้
ส่วนน้องปุญกำลัง ทำอะไรอยู่ครับ
ปุญกำลังหาวิธีเลออยู่ มันยังไม่เลอเลยค่ะ
หนูจะหลับซะแล้ว ตกลงอิ่มหรือง่วงกันแน่
ทั้งสองอย่างเลย เล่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 
พยายามพยายาม พยายาม
เบนขี้เกียจหรือขี้ เบนขี้เกียจหรือขี้แตกอีกแล้ว ขี้ไป 3-4 รอบแล้ววันเนี้ย
เดี๋ยวพ่อพักวิดีโอก่อนนะ
โอเค
พร้อมจะกินแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
โอเค นะ โอ้ยสบายใจ
มืดนะตรงนั้นนะ ไม่กิน ไม่กินแล้ว
ไม่เคยเอาแล้วสิ
ไม่กินแล้ว
ไปอีกปะ ไปอีกปะ กินอยู่ กินเยอะ
กินกินกินเลย
เอาอีกแล้วเดี๋ยว
หาแม่หาแม่หาแม่
ถ้าแม่ถนัดเลยละกันแม่จะได้ป้อนหนูเก่งๆ ป้าป้อนขวดไม่เป็นป้อนแก้วไม่เป็นแล้ว โคตรเท่
ใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับ
เดี๋ยวยืดคอ
แต่แม่จับยืดคอโยก 2-3 ทีก่อน
ดูยัง เบิบแยะนิดนึง โอเค ดูใกล้ๆหน่อย
บรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยเผื่อฝรั่งดู
ซับไตเติล
<laughs> See his leg. <laughs> Licking licking. <laughs> ไม่เอาแล้วคายแล้วลูก เพราะว่าหนูอิ่มแล้วล่ะ พอก็พอโอเค อันนี้แม่ไม่ได้รุนแรงนะครับ
หนึ่ง
เสียงทุบต้องเป็นอย่างนี้จริงๆครับทำมือป้องๆนะครับ ดูเหมือนโหดร้ายนะครับ แต่ลูกไม่เจ็บ
มาได้คุณชาย พอจะเลอะออกมาได้ คลักไปหมดเลยลูก เยอะเกินไปละ เยอะเหลือเกินละเอาอีกไหมกินอีกไหม อย่างนี้แสดงว่าไม่กินแล้วนะ ต้องเอามือตามอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่กินแล้วนะ ถ้าตามนี้แสดงกินนะ โอเคป่ะ โอเคป่ะ โอเคไหมลูก ไม่กินแล้วใช่ไหม เอาเปล่า แม่จะลองอีกทีนะ แม่จะลอง
อีกอย่าง มีจามด้วย เหมือนในห้องมีฝุ่นนิดหน่อยอ่ะ
แม่จะลองอีกทีนะ
เขาอยู่ที่เนอร์เซอรี่ไม่รู้จามหรือเปล่า
เอาไหมลูกลองดูไหม กินอีกโอ้ย อีกปะ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม แม่พอแล้วนะ พอแล้วโอเคพอแล้วโอเคนะ